สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรลาฐานแบนคอมนะครับของ Pegasus รุ่น ดับเบิลยู ห้าหกสอง พี ซี ศูนย์ หนึ่ง จี นะครับว่ามีวิธีการใช้งานแบบไหนบ้าง เชิญติดตามรับชมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ภายนอกของตัวจักรนะครับ ก็จะมีซีนอยยกตีนผีอัตโนมัติอยู่ด้านหลังจักรอยู่หนึ่งตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ชุด safety ชุดคันกระตุกด้ายนะครับ แล้วก็จะเป็น ชุดปรับหนักเบาของตีนผีนะครับ อยู่ด้านหลังของเสาเข็มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นก้านเข็มนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับระดับได้นะครับ ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดปรับด้ายโรยนะครับ ชุดชิ่ง ต่อมาก็จะเป็นชุดผ่านด้ายเข็มนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดสักหลาดที่สามารถหยอดน้ำมันลงไปนะครับ ไม่ให้ด้ายขาดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดชิ่งปรับเส้นด้ายนะครับ ก็จะมีอยู่ห้าชุด เปิดฝาหน้าออกมานะครับ ก็จะเจอชุดผ่านด้ายลูกเบี้ยวตะขอล่างนะครับ ให้กดตรงนี้ลงมานะครับ ชุดผ่านลูกเบี้ยวตะขอก็จะ สไลด์ตัวออกมานะครับ เพื่อทำการร้อยด้ายได้นะครับ เปิดฝาข้างออกมานะครับ ก็จะเจอชุดปรับย่นย้วยนะครับ อยู่ด้านข้างของตัวจักรนะครับ ส่วนด้านบนของฐานจักรนะครับ ก็จะมีปุ่มกดปรับถี่ห่างของการเย็บนะครับ ให้กดเข้ามานะครับ แล้วหมุนโมเล่ถอยหลัง ให้ปุ่มกดตรงนี้เข้าล็อกนะครับ แล้วหมุนหาจังหวะว่าต้องการให้ห่างนะครับ แค่ไหนหรือว่าถี่แค่ไหนนะครับ แล้วปล่อยมือออก ด้านบนของหัวจักรนะครับ ก็จะมีช่องเติมน้ำมันนะครับ จะเป็นจุกยางสีดำนะครับ ให้เราดึงออกมาเพื่อเติมน้ำมันนะครับ วิธีการร้อยด้ายเข็มนะครับ ให้นำเส้นด้ายผ่านเข้ามาชุดผ่านด้ายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น ชุดผ่านด้ายชิงนะครับ แล้วให้นำเส้นด้ายเข้าไปในชิงแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะมีชุดพันด้ายชิงนะครับ ให้นำเข้าไปเช่นกันแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดกระตุกได้นะครับ ให้นำเส้นด้ายผ่านเข้ามาเช่นกัน นะครับ ชุดกระตุกด้ายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้หมุนมูเร่นะครับ หาจังหวะที่สอดเส้นด้ายเข้าไปได้นะครับ ก้านเข็มสามารถยกขึ้นได้นะครับ ส่วนตรงหัวเข็มนะครับ ก็จะมี ชุดหนีบเส้นด้ายนะครับ ให้นำเส้นด้ายเข้ามา แบบนี้นะครับ แล้วก็นำเส้นด้ายผ่านเข้าไปชุดผ่านด้ายเข็มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวิธีการใส่เส้นด้ายเข้ารูเข็มนะครับให้นำเส้นด้ายนะครับเวลาร้อยเข้าไปจากด้านหน้าของรูเข็มนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะจบวิธีการร้อยด้ายเข็มนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการร้อยด้ายเข็มนะครับให้นำเส้นด้ายผ่านเข้ามาชุดผ่านด้ายเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ให้ นำเส้นด้ายผ่านเข้ามาชุดผ่านด้ายตรงนี้อีกนะครับ ตรงชุดฉิงก็จะมีชุดผ่านด้ายอยู่นะครับให้นำเส้นด้ายผ่านเข้ามาเช่นกัน แล้วก็นำเส้นด้ายเข้าไปในชุดฉิงแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเจอชุดผ่านด้ายนะครับให้นำเข้าไปเช่นเดิมนะครับ แล้วก็นำเส้นด้ายผ่านเข้ามาตรงชุดฉิงนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราหมุนเข็มขึ้นนะครับหาจังหวะ ที่จะเอาเส้นด้ายผ่านเข้ามาตรงชุดผ่านด้าย ตรงไปตะขอโรยนะครับ อย่างนี้นะครับให้นำเส้นด้ายเข้ามาเกี่ยวตรงปลายตะขอโรยแบบนี้นะครับ ก็จะจบวิธีการร้อยด้ายเลยนะครับ วิธีการร้อยด้ายตะขอล่างนะครับ ให้นำเส้นด้ายผ่านเข้ามาตรงชุดผ่านด้ายเหมือนเดิมนะครับลักษณะการร้อยด้ายก็จะทำคล้ายๆกับการร้อยด้ายเข็มนะครับ ก็จะผ่านชุดผ่านด้ายมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาตามชุดผ่านด้ายแล้วนะครับก็เอาเส้นด้ายเข้ามาในชุดชิงแบบนี้นะครับ ด้านหน้าของหัวจักรก็จะมีชุดผ่านด้ายอยู่หนึ่งชุดนะครับให้นำเส้นด้ายเข้าไปเช่นกัน ต่อมาก็จะเป็น ชุดผ่านด้ายลูกเบี้ยวนะครับ ชุดผ่านด้ายตัวตีด้ายนะครับให้กดตรงนี้ นะครับออกมา เพื่อให้ตัวชุดผ่านด้ายลูกเบี้ยว ดีดตัวออกมานะครับ ให้นำเส้นด้ายเข้ามาในชุดชิงนะครับแบบนี้ แล้วก็นำเส้นด้ายเข้าไปตรงชุดตีด้ายล่างนะครับตรงลูกเบี้ยวนะครับแบบนี้ ให้สังเกตดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดผ่านช่องการฉุดของใบมีดนะครับให้นำเส้นด้ายเข้ามาเหมือนกัน หลังจากที่นำเส้นด้ายเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเอาเส้นด้ายเข้าไปในชุดผ่านด้ายเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นให้เราหมุนนะครับให้ตะขอออกมา เพื่อนำเส้นด้ายเข้าไปในรูตะขอนะครับ ก็จะจบวิธีการร้อยด้ายตะขอล่างนะครับแค่เพียงเท่านี้ วิธีการใช้งานปุ่มกดหน้าจอนะครับของ จักรลาฐานแบน Pegasus นะครับข้างหน้าก็จะมีปุ่มกดให้เลือกการใช้งานนะครับก็จะมีตำแหน่งของเข็มนะครับ ต้องการให้เข็มขึ้นเข็มลงก็จะอยู่ที่ปุ่มนี้นะครับ ถ้าเกิดกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับมีไฟสีเขียวแบบนี้หยุดแล้วเข็มจะขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราต้องการให้หยุดแล้วเข็มปักนะครับกดลงไปอีกหนึ่งครั้งให้ไฟดับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดหยุดแล้วเข็มจะปักกดส้นแล้วเข็มจะขึ้นนะครับ ก็จะเป็นระบบหยุดแล้วเข็มจะปักนะครับกดส้นแล้วเข็มจะขึ้นพร้อมตัดนะครับ ส่วนปุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นระบบสโลว์นะครับ กดเข้าไปนะครับให้ไฟเขียวขึ้นแบบนี้เมื่อเราเริ่มเย็บครั้งที่หนึ่งนะครับจักรจะวิ่งที่ความเร็วต่ำนะครับประมาณ สองถึงสาม เข็มนะครับ ส่วนโหมดสโลว์นะครับเวลาที่เราเริ่มเย็บนะครับ อันนี้เราก็จะมาทำให้ดูว่าตอนที่เริ่มเย็บเป็นแบบไหนนะครับผมจะเหยียบเท้าเหยียบให้สุดเลยนะครับแต่จักรจะวิ่งด้วยความเร็วต่ำประมาณ สองถึงสาม เข็มหลังจากนั้นก็จะวิ่งตามความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ ก็จะเป็นประมาณสเต็ปนี้นะครับในการเย็บ โหมดต่อมาก็จะเป็นปุ่มกดการปิดเปิดกรรไกรนะครับ ถ้าเกิดไฟสีเขียวไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าระบบกรรไกรยังทำงานอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเรากดเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง ไฟเขียวขึ้นนะครับระบบกรรไกรก็จะไม่ทำงานนะครับ กดส้นจักรจะไม่ตัดเส้นด้ายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วน พี เอส นะครับ ก็จะเป็นปุ่มกดการตั้งค่าพารามิเตอร์ภายในของหัวจักรนะครับ ให้เรากด P ค้างไว้นะครับ เพื่อเข้าไปตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับ ส่วน พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าความเร็วของหัวจักรนะครับ ความเร็วสูงสุดของหัวจักรก็จะได้ถึง หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ ให้กด S เพื่อเซฟนะครับ เพื่อการใช้ความเร็วที่เราต้องการนะครับ ก็จะจบวิธีการใช้งานของจักรลาคอมฐานแบนนะครับ ของ Pegasus รุ่น ดับเบิลยู ห้าหกสอง พี ซี ศูนย์ หนึ่ง จี นะครับ แค่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ